สวัสดีครับ วันนี้ คุณครูธีรติพลชนะอุดมชัยพันธ์หรือว่าครูแมนนะครับจะมา สอนบทเรียนออนไลน์นะครับในช่วงสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า รอบสามนะครับที่นักเรียนจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับก็จะมีในเรื่องของเนื้อหาของบทเรียนกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษานะครับซึ่งได้แบ่งออกเป็นสองเรื่องนะครับสุขศึกษาก็จะเป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับส่วนพละศึกษานั้นก็แยกออกมาอีกหน่วยหนึ่งซึ่งเป็นในเรื่องของวิชาทฤษฎีและปฏิบัติ
Video.
ในวันนี้เนื้อหาของการเรียนพละศึกษานะครับเราจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับจะใช้ในหน่วย นะครับที่ สามจุดหนึ่ง นะครับเราจะใช้กันในเทอมแรกนะครับก็จะนำนักเรียนมาเรียนในเรื่องแรกเลยวันนี้ก็คือในเรื่องของท่าการทำหกกบนะครับซึ่งเป็น กิจกรรมหนึ่งหรือท่าหนึ่งที่ฝึกในเรื่องของความแข็งแรงและการทรงตัวนะครับโดยเฉพาะกล้ามเนื้อของแขน นะครับซึ่งวัยของนักเรียนนะครับในวัย สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีนั้นนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงก่อนเข้าสู่วัยรุ่นนะครับดังนั้นกล้ามเนื้อของแขนนะครับจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับในการทำปฏิบัติท่านี้นะครับเราจะมีอยู่ สอง นะครับประเภทให้นักเรียนได้เลือกทำก็คือกลุ่มของคนที่สามารถทำได้กับกลุ่มคนที่ทดสอบและลองทำแล้วทำยังไม่ได้เราก็จะมีท่าที่ ช่วยนักเรียนนั้น ปฏิบัติให้ผ่านนะครับเรายังไม่มีการทดสอบนะครับให้นักเรียนฝึกอยู่ที่บ้านก่อน นะครับก่อนอื่นเลยในการทำท่าหกกบนั้นนะครับเราจะมีการอบอุ่นร่างกาย นะครับก่อนเป็นขั้นตอนแรกแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมและสุดท้ายเราก็จะต้องมีการคูลดาวน์นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาอบอุ่นร่างกายหรือ warm down ก่อนนะครับ อันดับแรก ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือข้อมือนะครับที่เราจะใช้ในครั้งนี้ข้อมือเราจะไม่หมุนด้วยความรุนแรงนะครับเราจะใช้การ ยืดเหยียดนะครับในการหักขึ้นและหักลงเบาๆนะครับ ท่าแรกเริ่มจากด้านถนัดก่อนนะครับเรียนจับข้อมือนะครับ ขึ้นลง นะครับข้างละสิบครั้งอ่าข้างละสิบครั้งนะครับ ไปก่อนเลยเป็นข้อมือทางด้านข้างถนัดนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับแล้วก็เรียนเปลี่ยนเป็นข้างที่ไม่ถนัดก็คือข้างซ้ายนะครับ อันนี้คุณครูถนัดขวานะครับถ้าเรียนที่ถนัดซ้ายก็สลับด้านกันนะครับเริ่มทำจะได้เป็นขั้นตอนนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบรอบต่อไปนะครับเราจะยืดเหยียดในขณะที่ยืนก่อนที่ลงไปนั่งนะครับก็คือเท้าชิดนะครับนักเรียนเท้าชิดนะครับมือนะครับเหยียดลงไปที่ปลายเท้าถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรนะครับจะทำให้เอ็นกล้ามเนื้อด้านหลังหัวเข่าอักเสบได้นะครับค่อยๆลงนะครับ แล้วค้างไว้นะครับค้างไว้นะครับ ค้างไว้ในใจประมาณสิบนะครับนับในใจเลยนะครับสิบครั้งนะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับทำอย่างนี้ทั้งสองรอบนะครับขอบคุณซาวนะครับซาวกดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นี่นะครับ อ่าต่อไปจะเป็นการวอร์มในท่านั่งนะครับในท่านั่ง ให้นักเรียนนะครับนั่งเหยียดขา นะครับนั่งเหยียดขานะครับแล้วมือจับเอวนะครับบิด ตัวด้านซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วกลับมาข้างขวา หลับแล้วนะครับจะหลับแล้ว นะครับนักเรียนดูนะครับบิดตัวนะครับในขณะที่เท้ายังเหยียดอยู่นะครับบิดตัว ค้างไว้ข้างละประมาณห้า นะครับนับในใจนะครับ อ่า อันนี้ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการทรงตัวนะครับให้นักเรียนนั่งคุกเข่านี่เป็นท่าสู่การปฏิบัติแล้วนะครับให้เรียนนั่งคุกเข่า ลง นะครับแล้วใช้มือทั้งสองข้างนะครับวางอยู่ระหว่างขาเป็นท่าเตรียมลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วโยงตัวขึ้นในท่านั่งยองๆนะครับปลายเท้านะครับยกส้นขึ้นนะครับแล้วใช้ข้อศอกของนักเรียนสองข้างนะครับช้อนไปวางไว้นะครับที่ต้นขาด้านบนนะครับต้นขาด้านบนหรือเรียกว่าน่องนะครับไว้ด้านในทั้งสองข้าง นะครับค้างไว้นะครับอุปกรณ์ที่นักเรียนเตรียมสามารถใช้อุปกรณ์ที่บ้านได้ไม่ว่าจะเป็นผ้าห่ม นะครับผ้าห่มหรือเบาะที่นอนหรือหมอนลักษณะใครที่ไม่มีนะครับสามารถใช้พื้นเปล่าๆได้เลยนะครับโดยมีอุปกรณ์ safety นะครับก็คือหมอนนะครับวางไว้ด้านหน้า นะครับเพราะทิศทางนะครับในการจะทำให้เรียนเกิดอุบัติเหตุนั้นก็คือจะล้มไปด้านหน้านะครับและอีกอย่างหนึ่งที่มีคำเตือนก็คือนักเรียนอย่าลืมถ้านักเรียนเอนตัวไปข้างหน้านะครับ ลงไปที่เบาะหรือลงไปที่หมอนแล้วอย่าลืมชักแขนออกนะครับดึงแขนออกนะครับอย่าให้ตัวนะครับน้ำหนักตัวทับลงมาที่แขนของตนเองนะครับจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ใครที่ยังทรงตัวไม่ได้ ค่อยๆประคองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ประคองตัว โน้มลงมานะครับหาความสมดุลนะครับยังไม่ต้องยกเท้าขึ้นนะครับยังไม่ต้องยกเท้าขึ้น หาความสมดุลของร่างกายให้ได้นะครับก่อนก่อนที่จะยกเท้านะครับโน้มตัวลงมาด้านหน้าให้น้ำหนักตัวนะครับลงมา บริเวณด้านหน้าให้มากที่สุดแต่ไม่ติดพื้นนะครับ มาดูกันนะครับ อ่า อันนี้ด้านหน้านะครับศีรษะไม่ไม่โดนนะครับพื้นอ่ะนี่มาดูบริเวณด้านข้างนะครับเดี๋ยวให้ดูเท้านะครับ เหมือนเดิมนะครับยกก้นขึ้นนะครับนั่งยองนะครับแล้วก็เอาข้อศอกนะครับใส่ น่องนะครับด้านในแล้วก็ค่อยๆถ่วงน้ำหนักให้มีความ สมดุลกันนะครับแล้วก็ยกเท้า ค้างไว้ นะครับถ้านักเรียนยังทำไม่ได้นะครับก็ทำเบาๆก่อนนะครับแต่ พื้นแข็งจะดีกว่าพื้นนุ่มตอนนี้อยู่บนเบาะนะครับคุณครูอยากให้เรียนทำอยู่บนเบาะก่อน นะครับลองดูนะครับลองฝึกทำนะครับทรงตัวนะครับแล้วก็ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนอยู่ที่บ้านนะครับ ค้างไว้นะครับ อ่าส่วนในแบบที่สองนะครับก็คือการปฏิบัติของคนที่ยังทำท่า หกกบแบบหลักไม่ได้นะครับก็จะมีวิธีหรือท่าทางที่ช่วยเหลือให้ทำได้ใกล้เคียงนะครับก็คือโดยการใช้ศีรษะ นะครับช่วยด้วยนะครับเรามาดูกันนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับนั่งเหมือนเดิมนะครับใช้ศอกไว้ที่น่องด้านในเหมือนเดิมนะครับ นะครับแขนนะครับแล้วก็มือนะครับอยู่ห่างกันช่วงไหล่ของตัวเองนะครับแล้วก็ เอาศีรษะนะครับ วางไว้ที่เบาะหรือที่นอนนะครับแล้วก็ยกตัวขึ้นค้างไว้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับเป็น ท่าที่ ช่วยแบ่งเบาน้ำหนักนะครับไปลงไว้ที่ศีรษะด้วยไม่ทำให้ข้อมือรับน้ำหนักมาก นะครับก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ช่วยให้นักเรียนทำท่าหกกบได้ใกล้เคียงนะครับแล้วก็เป็นการฝึกทั้งความทรงตัวและความแข็งแรงด้วย นะครับ อย่าลืมนะครับก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับนักเรียนแต่ละกิจกรรมที่เรียนทำนะครับให้ฝึกฝึกฝนถ้าใครยังทำไม่ได้ไม่บังคับนะครับไม่บังคับแล้วก็ พยายามใช้อุปกรณ์ที่เสริมตัวเองเรื่องความปลอดภัยว่าจะเป็นเบาะเป็นหมอนเป็นที่นอนนะครับนำมาลองใช้ ลองมาลองดูนะครับถ้า นักเรียนทำไม่ได้ก็ลองใช้ท่าที่สองที่ใช้ศีรษะช่วย นะครับเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเหมือนเดิมนะครับข้อมือนะครับถ้านักเรียนปวดข้อมือ นะครับอย่าเพิ่งทา ยานะครับใช้ยานวดนะครับใช้การประคบเย็นนะครับโดยการใช้น้ำแข็งมาประคบที่ข้อมือ นะครับช่วยให้บริเวณข้อมือนั้นนะครับคลายตัวนะครับที่ถูกเหยียดตึงเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเป็นการหักข้อมือสุดนะครับในการตั้งฉากนะครับอาจจะ ทำให้เรียนเกิดอาการเจ็บปวดได้บ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ไม่ได้ทำบ่อยๆมันก็ต้องมีอาการลักษณะอย่างนี้บ้างนะครับผมลองประคบดูนะครับแล้วก็นักเรียนลองค่อยๆยืดกลับนะครับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับลักษณะเหมือนเดิม แบบนี้นะครับทั้งสองแขนนะครับทั้งสองแขน นะครับ แล้วก็ลองเหยียดแขนนะครับพับไปทางด้านหลังนะครับพับไปทางหลังแล้วก็ ดึงข้อมือก็ได้หรือดึงศอกก็ได้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับดึงลง นะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นอ่าแขนด้านหนึ่งนะครับดึงลง อ่า แล้วก็ยืดปลายเท้า ค้างไว้สักสองชุดนะครับ นับห้านับสิบนะครับทำอยู่ที่บ้านได้เลยง่ายๆนะครับเรียน อ่านี่นะครับก็คือ อยากให้เรียนลองฝึกดูนะครับท่าหกกบนะครับบางทีอาจจะยากนะครับเพราะเราไม่ได้ทำกิจกรรมนี้เป็นประจำนะครับแต่เชื่อว่านักเรียนก็จะสามารถทำได้นะครับด้วยวัยของเราที่มีกล้ามเนื้อที่เปลี่ยนแปลงก่อนจะเข้าสู่วัยรุ่นนะครับช่วงนี้ก็ลองฝึกดูอยู่ที่บ้านนะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งแล้วเดี๋ยวหลังจากที่เปิดเรียนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในการเคลื่อนไหวร่างกายต่อๆไปนะครับในเรื่องของการ ฝึกการอ่อนความอ่อนตัวนะครับความแข็งแรงการทรงตัวของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆยังมีอีกหลายท่านะครับที่เรียนจะได้ เรียนนะครับในวิชาพละศึกษาในชั้นป หก นี้นะครับสุดท้ายนี้ครูแมนก็จะขอให้เรียนนั้น ตั้งใจนะครับลองฝึกดูแล้ว กลับมาเจอกันที่โรงเรียนครับสวัสดีครับ